ซื้อ ID เกมมา กลัวโดนแฮ็ก กลัวโดนกู้รหัสคืน อยากจะเปลี่ยนอีเมลเป็นของตัวเอง ทำยังไง ผมจะมาสอนชาว eFootball ทุกท่านเปลี่ยนอีเมลใหม่ คลิปนี้คลิปเดียวจบผ่านฉลุย โอเคฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เจอกับผมอีกแล้ว one gtv Studio นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆครับ เปลี่ยนอีเมล address นะครับ เพื่อนคนไหนครับที่ซื้อ ID เกม efootball มานะครับอยากจะเปลี่ยนอีเมลเป็นของตัวเองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนช้าๆทีละขั้นตอนทีละ step ไปนะฮะ บาง account นี้สอนเร็วทำเร็วบางทีคนดูอย่างเรานี่ดูไม่ทันนะครับผมทำตามแทบไม่ทันเลยนะฮะคลิปนี้ผมก็จะมาสอนให้ละเอียด อย่างแรกเลยนะฮะให้เราเตรียมอีเมลไว้ที่ 2 อีเมลนะครับผมอีเมลที่ 1 นั้นก็จะเป็นอีเมลที่เราซื้อมานะครับผมจากคนอื่นนะฮะ แล้วก็อีเมลตัวที่2ครับจะเป็นอีเมลของเรานะครับผมเป็นอีเมลที่ยังไม่เคยสมัครโคนามินะครับเราจะเอามาเปลี่ยน ต่อมานะฮะให้เราเข้าไปที่แอปอีเมลนะครับให้เราเข้าไปเช็คอีเมลของเรานะครับผมจากนั้นนะฮะให้กดไปที่รูป Account นะฮะแล้วมันก็จะโชว์ อีเมลของเราขึ้นมานะฮะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับอีเมลตัวบนสุดนะครับผมจะเป็นอีเมลที่มีโคนามินะครับผมลิงก์กับโคนามินะฮะ แล้วก็อีเมลตัวที่2ตัวที่3นะครับผมจะเป็นอีเมลที่ไม่เคยสมัครโคนามินะครับผมจะเลือกเอา1บัญชีนะครับผมไปเปลี่ยนนะฮะ ต่อมาครับผมให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับผมอันนี้ผมจะสอน ทางAndroid นะครับผม จะใช้ Google Chrome นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ Konami นะฮะ เราก็กดกับที่ลิงก์ Konami เลยนะฮะ มันจะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมฮะให้เรากดไปตัวที่1เลยที่มีรูป Account นะฮะ กดเข้าไปนะฮะ อันนี้จะเร็วจะช้าก็ขึ้นกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆด้วยนะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะฮะเขาก็จะให้ใส่ Konami ID email address นะครับผมหรือว่าให้ใส่ อีเมลเกมของทุกคนนั่นแหละที่ซื้อมานั่นแหละนะฮะให้ใส่เข้าไปนะฮะ พอเสร็จแล้วนะครับก็ให้กดล็อกอินนะฮะ อ่ะนิดนึงครับนิดนึงก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะโอเคเดี๋ยวมาทำต่อกันเลยครับทุกคน ล็อกอินเสร็จนะครับมันก็จะวิ่งเข้ามาหน้านี้นะครับให้เราใส่ password หรือว่ารหัสผ่านโคนามิของเรานั่นเองนะฮะพอใส่เสร็จแล้วนะครับให้เรามากดรูปอิโมจินะครับผมของผมจะเป็นตัวนินจานะฮะ2ตัวแล้วก็กดล็อกอินนะฮะแล้วมันก็จะวิ่งเข้ามาหน้าถัดไปนะครับทีนี้ให้เรา ไปสังเกตดูรูป Account นะครับผมให้เราติ๊กเข้าไปตรงรูปสามเหลี่ยมนะฮะเล็กๆติ๊กเข้าไปเลยนะฮะ จากนั้นนะให้เรากดเข้าไปที่บรรทัดที่2ที่มีคำว่าคิสโนนะครับหรือว่าส่วนตัวนั่นเองให้คลิกเข้าไปเลยนะฮะ พอมันวิ่งเข้ามาเนี่ยหน้านี้แล้วนะฮะให้เรา เลื่อนหน้าจอขึ้นไปเลยนะครับเลื่อนขึ้น แล้วมันก็จะเจอคำว่า email address นะฮะตัวนี้เลยนะฮะ เราก็ กดคลิกเข้าไปตามลูกศรเลยนะฮะ พอมันเด้งเข้ามาหน้านี้แล้วให้เรากดคำว่า submit หรือว่าส่งนั่นเองนะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะฮะ แล้วทีนี้เราก็รอรหัส OTP 6 เลข 6 หลักนั่นเองครับผมมายืนยันอีเมลนะฮะ ทุกคนห้ามลืมครับอันนี้จะเป็นอีเมลที่เราซื้อมานะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปเช็คอยู่ที่กล่องอีเมลนะครับผมบางท่านเนี่ยมันก็จะเตือนนะครับบางท่านก็ไม่เตือนเลยให้เราไปเช็คเอานะฮะ อันนี้ผมเข้ามาแล้วนะฮะผมก็ได้เลขตัวนี้มานะครับผม ทีนี้เราก็คัดลอกไปเลยนะฮะ เพื่อจะเอาไปวางนะฮะ ผมแล้วก็กด back กลับนะฮะผม ขีด3ขีด โทรศัพท์ของเรานะฮะ ทีนี้ก็เอาไปวางใส่ได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วให้เรากด next เข้าไปเลยนะครับผมกดถัดไปนะฮะ ทีนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญแล้วนะครับให้เราใส่อีเมลตัวใหม่ของเราเนี่ยลงไปตรงนี้เลยนะครับผมตรงคำว่า email address นะฮะให้เราใส่อีเมลเข้าไปเลยฮะทุกคนตัวนี้ต้องใจเย็นๆทำช้าๆพิมพ์ช้าๆนะครับผมห้ามพลาดแม้แต่อักษรเดียวเลยนะ ใส่อีเมลเสร็จแล้วให้เรากด next นะฮะ ทีนี้นะฮะก็ให้เรารอรหัส OTP อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมายืนยันอีเมลตัวใหม่ของเรานะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปเช็คในอีเมลของผมก่อนนะฮะว่าจะเป็นรหัสตัวไหนนะฮะ เพื่อนคนไหนที่ดูถึงตัวนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผม ผมสอนเข้าใจง่ายเข้าใจดีก็ฝากเมนต์ไลค์แชร์มาด้วยนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะทำการสลับอีเมลนะครับผมเพื่อที่จะไปดูรหัส6หลักที่โคนามิเขาส่งมาให้นะฮะ นี่นะครับผมก็จะกด เลื่อน reset ใหม่นะครับผมกดรูดลงนะฮะ แล้วมันก็นี่ครับผม โคนามิส่งมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปคัดลอกเอาแล้วไปวางเลยดีกว่านะฮะทุกคน เลข6หลักนะฮะแต่ละครั้งมันก็จะไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมมันก็จะเปลี่ยนรหัสใหม่ ตลอดนะฮะ นี่ครับผมก็จะกด Copy ไปวางใส่เลยดีกว่านะฮะ ทีนี้นะครับเราก็เอามาวางใส่เลยแล้วก็กด next นะฮะ แล้วทุกคนรอสักครู่นะครับผมแล้วมันก็จะเปลี่ยนเข้ามาหน้าเดิมหน้าที่เราเข้าตอนแรกๆเลยนะฮะนี่ครับผมมันเปลี่ยนแล้วให้เราเลื่อนขึ้นเลยนะครับผม เลื่อนขึ้นเลยให้เจอคำว่า email address เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ให้เราสังเกตชื่อบัญชี Gmail ของเรานะครับ มันจะไม่ซ้ำกันแล้วนะฮะ มันจะเป็นบัญชีใหม่ของเราแล้วนะฮะ นี่เลยนะครับ ทีนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยทุกๆอย่างแล้วนะฮะ ทุกคนดูถึงตรงนี้เข้าใจแล้วก็ทำเป็นหรือยังก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะฮะ ทีนี้เราก็จะมั่นใจแล้วครับว่า ID นี้จะเป็นของเราอย่างแน่นอนนะครับผม ไม่โดนแฮ็กไม่โดนกู้รหัสคืนอย่างแน่นอนนะครับผม ที่จากกันไปนั้นก็ทิ้งไว้ท้ายคลิปนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะ ขอให้ชาว efootball ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านครับ เล่นเกมให้สนุกให้มันก็แล้วกันนะฮะ ผม one gtv Studio ต้องลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ